สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trixie Oracle นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงแบบ Pick a Deck กันนะคะ ก็จะเป็นสำรับนะคะ ก็จะเป็นอาจจะรู้สึก แปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้วางไพ่ไว้ แต่ว่าจะใช้ตัวของสำรับมันในการเสี่ยงทายเลย แล้วก็จะสับสดให้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครมีปัญหารู้สึกว่าการเงินรู้สึกว่ามันดูยากจังเลย รู้สึกว่าแบบเงินไม่เข้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยากให้โชคลาภเข้ามาสามารถออเดอร์อันนี้ได้นะคะ นี่คือแผ่นทองเสริมทรัพย์นะคะ ก็จะเป็น ยันรูนนะคะ แล้วก็ผ่านพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นพิธีใหญ่ด้วยนะคะ ก็จะช่วยดึงดูดทรัพย์ แล้วก็ดึงดูด เรื่องของโชคลาภเข้ามาหาคุณนะคะ ก็ไว้พกในกระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็จะมีการลงอักขระอะไรให้เรียบร้อยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็สามารถที่จะ สั่งไปพกกันได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้ที่ลายมุมบนด้านซ้ายนะคะ เพราะว่าเคยมีคนบูชาไปแล้วก็ได้ประมูลเงินนะคะ ประมูลงานได้เงิน 8 หลักมาแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ค่ะ หัวข้อที่เราจะมาดูในวันนี้กลับเข้าเรื่องของ topic ดูดวงแล้วนะคะ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือเขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ โดยที่แบ่งออกเป็น 4 กองนะคะ ก็คือกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 แล้วก็กองที่ 4 ค่ะ โดยที่เราจะใช้ตัวของไพ่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น อันแรกก็จะเป็น The Tribe นะคะ The Tribe อันที่ 2 ก็จะเป็น Fairy Energy นะคะ Fairy Energy อันที่ 3 ก็เป็น Butterfly Garden นะคะ แล้วก็อันที่ 4 ก็จะเป็น Bloom นะคะ โอเค ถ้าใครชอบกองไหนก็เลือกได้เลยค่ะ โอเค เราไปดูผลทำนายกันเลยจ้ะ มาถึงกองที่ 1 กันแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือก The Tribe นะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ กับคำถามที่ว่าเขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ จะเป็นการสับสดให้เลย มาดูกัน เขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ Imagine Time for a nap. Deep knowing. Mending. Go the distance. แล้วก็ Serendipity นะคะ ถ้าดูกองนี้เนี่ยไพ่บอกว่าคือเขาก็ยังมีการนึกถึงคุณเป็นครั้งคราวนะคะ ไม่ใช่ครั้งคราวนะ เป็นครั้งคราวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่มีการนึกถึงบ้างนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่บอกว่า มันแบบได้แบบเขาคิดที่จะแบบว่าจบลงไปแล้วหรือว่าห่างกันไปแล้วอะนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่ามันมีความลักษณะแบบเหมือนว่าแบบ อาจจะแบบว่าคือเขาอาจจะ move on ไปแล้วนะคะอาจจะ move on ไปแล้วนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า แบบเหมือนว่ามีการนึกถึงบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะคะแต่ถามว่าคือเขาแคร์อยู่ไหมแคร์บ้างแหละนะคะแต่ว่าคิดว่าแบบไม่ได้คิดว่าจะแบบมาเจอกันหรือว่ามาหากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นมานะคะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันบ้างว่าเขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้นะคะ <coughs> โทษทีจ้า เขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้นะคะ Building blocks TikTok Thinker Serendipity To the Sea แล้วก็ Imagine นะคะถ้าดูลักษณะนี้คือเขาแบบพยายามบล็อกความรู้สึกตัวเองนะคะอาจจะแบบพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเขายังมีเรื่องของการคิดถึงแล้วก็มีการนึกถึงแล้วก็มีความปรารถนาดีอยู่แต่ว่าเขารู้แล้วว่าเราอาจจะบอกว่าไม่กลับมาแล้วหรือว่าอาจจะไม่สนใจเขาแล้วนะคะอาจจะเป็นลักษณะนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า เหมือนลักษณะที่แบบว่าเขาพยายามบล็อกความรู้สึกตัวเองเพราะว่าเขาก็อยาก move on แล้วเหมือนกันนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้มากกว่านะคะโอเคต่อไปเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อค่ะ เขาคิดจะทำอะไรต่อ Message in a bottle Time to go Observer A change in the wind The Tribe แล้วก็ The Face ถามว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อคือใจนึงเขาก็อยากติดต่อคุณแต่ว่าอีกใจนึงคือเขาก็อยากไป นะคะ มันเป็นลักษณะของการที่ลังเล คือเขาแบบอาจจะบอกว่าอาจจะอยากลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะอยากลองอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าติดต่อมาแล้วมันแบบดูท่าทีไม่ดีหรือว่ายังไงเงี้ยเขาก็จะไปจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาอาจจะต้องหาคนที่เขาจริงจังด้วยนะคะ แล้วก็คนที่เขารู้สึกว่าเป็นคนที่แบบว่าใช่สำหรับชีวิตเขาจริงๆสักทีนะคะ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าสรุปคือตอนนี้เขาคิดจะทำอะไรต่อเขาน่าจะสังเกตคุณมากกว่า แล้วก็ดูท่าที แล้วก็เขาก็กำลังไตร่ตรองนะคะ ดูว่าจะติดต่อมาดีไหมนะคะ อาจจะติดต่อมาหรือว่ากำลังชั่งใจอะว่าถ้าไม่ติดต่อมาก็อาจจะไปเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าแคร์คุณอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกแคร์คุณอยู่ คือใจนึงก็แบบว่ายังอยากดูแล ยังอยากกลับมาคืนดี อยากดูแลอยู่นะคะ แต่อีกใจนึงก็คืออยากไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะถามว่าเขาจะทำอะไรต่อ น่าจะสังเกตแหละ ไม่น่าทำอะไรมากกว่านี้นะคะ น่าจะแบบรอจนกว่าเขาตัดสินใจได้นะคะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะ มาดูไพ่ฟลามิงโก้กัน เขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะ Sorry I have to go โอเค เขาอาจจะตัดสินใจที่แบบว่าค่อนข้างที่จะอยากไปจากความสัมพันธ์นี้มากกว่านะคะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการทำนายของไพ่กองที่1นะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ ก็จะเป็นการดูดวงเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ตรงก็วางไว้ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติ ว่าเราเอาไปอินมากเนี่ย มันเป็นดวงที่มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นดวงที่แบบว่าเป็นลักษณะของการที่ดูทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์มุมบนได้นะคะ มันก็จะเป็นดวงส่วนตัวของคุณเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดการอัปโหลดที่มีการอัปเดตใหม่ๆนะคะ เมื่อไหร่ที่มีการอัปโหลดมันจะแจ้งเตือนที่คุณทันทีเพียงแค่คุณกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่2กันแล้วนะคะ ใครที่เลือก Fairy แสนสวยตัวนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่า Fairy Energy หรือกองที่2เนี่ย ผลการทำนายจะออกมาว่ายังไงบ้าง ติวค่อนข้างชอบไพ่สำรับนี้มากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ มาดูกัน เขายังแคร์เราอยู่ไหม แต่ว่าไพ่สำรับนี้ติวจะเปิดแค่3ใบนะคะ ถ้าสมมติไม่ชัดเจนติวจะเปิดเพิ่มให้ เพราะว่าเป็นไพ่สำรับใหญ่แล้วก็ความหมายค่อนข้างชัดนะคะ อันนี้นะ เขายังแคร์เราอยู่ไหม The Crystal Path นะคะ คือเขายังคิดว่าเราเป็นคนที่สำคัญอยู่นะคะ คือเรายังเป็นคนที่แบบว่ามีอิทธิพลกับจิตใจของเขานะคะ ยังแบบเป็นคนที่เขารู้สึกดีๆด้วยอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่เรายังเป็นคนสำคัญในใจอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ The Hidden Worlds นะคะก็แต่เขาก็พยายามที่จะลบคุณออกจากใจคล้ายๆกองเมื่อกี้เลยนะคะแต่ว่ากองเมื่อกี้จะเป็นลักษณะของการที่ต้องการแบบ move on มากกว่านะคะแต่ว่ากองนี้ก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่าอยากที่จะเปลี่ยนใจอยากที่จะแบบ move on เหมือนกันนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบว่าการที่เรายังรู้สึกอย่างนี้อาจจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราเศร้าก็ได้นะคะสรุปว่าเขาก็ยังรู้สึกถึงคุณนั่นแหละนะคะยังนึกถึงคุณอยู่นะคะก็ยังแคร์คุณอยู่ The Gift นะคะเขาค่อนข้างคิดว่าคุณเป็นเหมือนของขวัญน่ะนะคะการเจอคุณเหมือนของขวัญแล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าการที่เราโชคดีที่แบบได้มาเจอคนคนนี้เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าจูนเข้าหากันได้แบบดีมากๆอะ offering อะหมายถึงว่าเราแบบเหมือนแบบเขามีการอีกฝ่ายหนึ่งอะเขาอาจจะหมายถึงเราที่บอกว่าเราเหมือนแบบยื่นใจไปให้เขาแล้วเขาก็ยื่นใจมาแล้วมันเหมือนจูนกันได้ดีนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ก็เลยทำให้เขารู้สึกแคร์เราอยู่นะคะถ้าถามว่าเขาแคร์เราอยู่ไหมเขาแคร์นะคะไพ่ออกมาเด่นชัด2อันเลยนะคะอีกอันนึงเป็นเรื่องของการที่บอกว่าเพราะมันทำให้เจ็บปวดเลยอยากเปลี่ยนใจนะคะสรุปว่ายังแคร์เราอยู่ไหมเขายังแคร์นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้มาดูกัน Secret Journey นะคะเหมือนเขารู้สึกว่าเราอาจจะแบบมีพื้นที่ส่วนตัวแล้วอะนะคะอาจจะแบบว่าเขารู้สึกยังไงไม่ใช่ตีความผิดนะคะเขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้นะคะเขาพยายามที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวไม่ใช่เรามีพื้นที่ส่วนตัวนะคะเขามีพยายามที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวเพื่อที่จะเรียนรู้ใจตัวเองจริงๆนะคะว่าเรานะคะมีอิทธิพลกับเขาจริงไหมหรือว่าเขากำลังแบบหลอกตัวเองหรือเขากำลังคิดไปเองนะคะแล้วก็เขากำลังแบบพยายามคุยกับตัวเองว่าจริงๆแล้วในใจเขาอ่ะเขารู้สึกแบบไหนกันแน่กับเราแล้วเขาคิดว่าแบบเขาจะจัดการความรู้สึกนี้ยังไงเหมือนจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าศึกษาตัวเองอ่ะเหมือนแบบสังเกตตัวเองแล้วก็คุยกับจิตใจตัวเองนะคะช่วงนี้นะคะเนี่ยเรื่องเขาอาจจะคิดเรื่องของการเปลี่ยนใจนะคะอาจจะคิดว่าแบบว่ามันทำให้แบบว่าการคิดถึงคุณมันทำให้เจ็บปวดอ่ะเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบมันถึงเวลาที่เขาควรจะเปลี่ยนใจรักตัวเองหรือยังนะคะแล้วก็หรืออาจจะคิดว่าแบบว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้สถานการณ์มันดีกว่านี้ไหมแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างนะคะซึ่งบางทีดูจากอันนี้นะคะเป็นลักษณะของการที่เขาอาจจะเปลี่ยนใจไม่อยากตัดคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้มันอาจจะสลับกันนะคะก็เป็นไปได้2อย่างนะคะถ้าคิดกำลังจะตัดใจก็อาจจะคิดว่ามันมีทางอื่นที่ดีกว่านี้ไหมโดยที่เราแบบไม่ต้องตัดกันทิ้งออกจากชีวิตนะคะอีกอันนึงคือเรารู้สึกเจ็บปวดจังเลยจนรู้สึกว่าอยากตัดคนนี้ออกจากชีวิตนะคะเป็นไปได้2ลักษณะนะคะนี่คือสิ่งที่เขากำลังคิดนะคะ สุดท้ายเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยมันควรจะบอกว่ามีลักษณะคุยกันที่สามารถจูนกันได้แบบผู้ใหญ่หรือเปล่านะคะ อาจจะมีลักษณะของการที่เขาก็ยังไม่อยากปิดใจ เขาก็ยังไม่อยากตัด ก็ยังไม่อยากแบบทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันหายไป เพราะว่าเขาอาจจะแบบคิดว่าเราแบบมีคุณค่ากับเขาอะจริงๆแล้วการที่เราเจอใครแต่ละคนในชีวิตอะค่ะ คือทุกคนอะเข้ามาด้วยแบบสอนอะไรเราบางอย่างหมดแหละนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะดีจะร้ายนะคะ แต่ว่าคนที่เราเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยบังเอิญนะคะ อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เราได้เจอกัน ฉะนั้นการที่เรารักษาคนไว้ในชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ เพราะว่าคนบนโลกนี้มีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่เราจะรู้จักได้นะคะ ควรจะแบบรักษา connection เอาไว้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขารู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าก็ยังอยากเปิดใจนะคะ ถามว่าสรุปว่าเขารู้สึกยังไง จิตใจลึกๆอะต่อให้เขาพยายามที่จะแบบห่างกับเราหรือว่ารู้สึกเปลี่ยนใจยังไง เขาก็ยังรู้สึกดีกับเราอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะคะ อาจจะเป็นแบบถ้าไม่ได้เป็นลักษณะของแบบคนรักกันก็ยังมีอยากมีลักษณะของการที่เป็นเพื่อนพี่น้อง หรือว่าอาจจะเป็นคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไม่อยากตัดเพราะว่าไพ่อันนี้ออกมาสรุปตอนท้ายนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อนะคะ เขาคิดจะทำอะไรต่อนะคะ Kindred Spirits อาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะมีการปรึกษาเพื่อนๆนะคะ หรือว่าปรึกษาคนที่ไว้ใจได้ว่าเขาควรจะทำยังไงต่อไป อาจจะมีความรู้สึกที่สับสนลังเลอยู่ในใจนะคะ ก็อาจจะแบบมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เขารู้สึกว่ามันตัดสินใจไม่ได้ แต่เขาก็หาทางออกได้แบบคนเดียวอาจจะยังไม่ดีนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่พยายามแบบกลับมารักตัวเองเยอะๆนะคะ พยายามเข้าใจตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้มากกว่านะคะ มาดูอีกไพ่ใบหนึ่งกัน Homeward Traveler นะคะ Completion Reunion Return เขาอาจจะมีการปรึกษาเพื่อนว่าเขาอาจจะอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้อาจจะไม่ได้หมายความว่าการกลับมาเป็นเชิงชู้สาวก็ได้ อาจจะกลับมาในลักษณะของการที่เป็นมิตรภาพกันก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ อาจจะขอให้เพื่อนช่วยนะคะ หรือว่าอาจจะบอกว่ายังไงก็ได้อาจจะเจอกันเป็นกลุ่มก็ได้ อาจจะยังแบบมีลักษณะของการที่เป็นคนรู้จัก หรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบยังแบบมีการติดต่อกันอยู่ยังไม่หายไปไหนนะคะ อาจจะมีลักษณะของการที่ปรึกษาเพื่อนนะคะ หรือว่าคนเก่าๆ คนเก่าๆในที่นี้หมายถึงเพื่อนเก่า หรือว่าอาจจะเป็นแบบเพื่อนในปัจจุบัน หรือว่าคนที่ไว้ใจได้ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ว่าเราจะหาทางที่บอกว่าทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันฟื้นฟูทำได้ได้ยังไง นะคะ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่า return completion reunion อยากทำให้มันสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าอาจจะยังมีเรื่องค้างคาใจหรือว่าอาจจะอยากกลับมาเคลียร์อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันแบบค้างคาใจมันยังทำให้แบบเหมือนรู้สึกว่ายัง move on ไปไม่ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคต่อไปนะคะ มาดูว่า เขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะ เขาอยากบอกอะไรกับเรา มาดูไพ่ฟลามิงโก้กันนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับเรา Although we cannot be together but we will never be apart ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าระหว่างเรามันก็จะไม่สูญหายไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สรุปคือเขาก็ยังอยากรักษามิตรภาพ อยากรักษาแบบ connection ตรงนี้ไว้อยู่นั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าจะเป็นลักษณะฐานะไหนก็ตามนะคะ เขาก็ยังไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดการอัปเดต มันก็จะแจ้งเตือนไปที่คุณแค่คุณกดกระดิ่งค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่ 3 กันแล้วนะคะ หรือใครที่เลือก Butterfly Garden นะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ กับหัวข้อที่บอกว่าเขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ เขายังแคร์เราอยู่ไหมมาดูกัน Like a bird The perfect key Stranded To the moon and back <coughs> Sea Witch Butterfly Garden โอเคนะคะ ถามว่าเขายังแคร์อยู่ไหม เขายังแคร์คุณอยู่ และคุณเป็นอันดับต้นๆที่เขาแคร์ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยังไง ไม่ว่าแบบจะเป็นเรื่องของระยะเวลาหรือว่าผ่านไปแค่ไหนเนี่ย เขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอๆ เนี่ยคุณยังไม่ไปไหน คุณยังมีลักษณะของการที่แบบว่ายังนั่งอยู่แบบในลักษณะอยู่ที่เดิมอะในจิตใจของเขา ถึงแม้จะมีไพ่ stranded ออกมา ถึงเขาจะพยายามจะ แบบตัดคุณไปขนาดไหน แต่สมอเรือตัวเนี้ยนะคะทำให้คุณยังคงอยู่ ยิ่งพยายามผลักออก ยิ่งพยายามยังอยู่นะคะ เหมือนยิ่งผลักออกยิ่งยังอยู่นะคะ ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเออเนี่ยมันยังไม่ไปไหนนะคะ ความรู้สึกตรงนี้นะคะ ถามว่าเขาแคร์คุณไหม ใช่เขาแคร์คุณนะคะ แล้วก็เป็นอันดับต้นๆด้วยนะคะ เป็นค่อนข้างคนที่แบบโฟกัสแบบนึกถึงอันดับแรกๆด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ perfect key เนี่ย ต่อให้มีใครเข้ามาเขาก็ยังไม่ลืมคุณเลยนะคะ ก็ยังมีลักษณะของการที่แคร์แล้วก็เป็นห่วงคุณอยู่เสมอนะคะ โอเค ต่อไปมาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้ Bloom Sea Witch The Gardener Morning Dew Girl House of Flowers Keys on Trees เขารู้สึกว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรา คือเขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่ามันจะผ่านเวลาไปแค่ไหน แต่ว่าเรื่องของแบบที่อยู่แบบความรู้สึกเดิมมันก็ยังอยู่อะนะคะ เพราะว่ามันเป็น House of Flowers เนี่ย มันยังอยู่ในใจของเขา มันยังไม่หายไปไหนนะคะ เป็นเรื่องของการคิดถึงอะไรอยู่นะคะ แล้วก็เป็นการคิดถึงที่สม่ำเสมอด้วยนะคะ ก็ยังรู้สึกสม่ำเสมอ รู้สึกว่ามันยังคิดถึงอย่างเดิมไม่หายไปเลยนะคะ เนี่ยดูลักษณะความคิดถึงสินะคะ เยอะมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขารู้สึกว่า ความรู้สึกของเขามันไปไม่ถึงคุณอะ เนี่ยต่อให้ถือคีย์ไว้แต่ว่ามันมีแบบกรงอยู่อะหมายถึงว่าความรู้สึกของเขามันยังไปไม่ถึงคุณนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เขาคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงนะคะ แต่ว่าไปไม่ถึงคุณ โอเค ต่อไปมาดูว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อนะคะ มาดูกัน เขาคิดจะทำอะไรต่อ โอเค Under My Umbrella ออกมาอันแรกเลย เขายังอยากที่จะดูแลคุณอะโอเค ออกมา2ใบ แล้วคุณก็ยังเป็นเรื่องของความทรงจำที่แบบความทรงจำที่ดีๆของเขาอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการไม่เข้าใจกัน หรือว่าอาจจะมีการห่างกันไปบ้างแล้วนะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังอยากดูแลคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากให้คุณกลับมานะคะ แต่เขารู้ว่าคุณอาจจะมีเรื่องของการที่มีกำแพงหรือว่ามีอะไรมากขึ้นแล้วอะนะคะ แต่ว่าคือเขาก็อาจจะมีลักษณะของการที่รู้ว่าคุณอาจจะมีกำแพง แต่รู้ว่าคุณก็ยังไม่ปิดใจขนาดนั้น ฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะมีลักษณะของการที่พยายามหรือว่าแบบหาหนทางที่จะกลับมานะคะ กลับมาสื่อสารกับคุณ กลับมาทำให้คุณแบบกับเขาเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้จะเป็นทิศทางที่เขากำลังคิดอยู่นะคะ ก็มีหนทางแบบไหนบ้างที่สามารถทำได้ เขาก็คิดที่จะทำนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขากำลังคิด โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูกันบ้างว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะ เขาอยากบอกอะไรกับเรา มาดูกัน โอเค ออกมา 2 อันเอาอันไหนดี อันล่างแล้วกัน 3 ด้วย โอเค อันกลาง Balance Friendship is something you can buy or sell คำว่าเพื่อนอาจจะเป็นอะไรที่เราไม่สามารถซื้อขายกันได้นะคะ คือเขาอาจจะแบบว่าอย่างน้อยก็อาจจะรู้สึกว่าอยากเป็นเพื่อนกับคุณก่อนนะคะ แต่ว่าถามว่าเขาแบบอยากกลับมาไหมอยากกลับมาอาจจะเป็นลักษณะของการที่อยากกลับมาในลักษณะของการที่เป็นเพื่อนกันก่อน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์อีกรอบนึงก็ได้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดการอัปเดตนะคะ สามารถกดกระดิ่งได้เพราะมันจะแจ้งเตือนไปที่คุณทันทีที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงกองสุดท้ายกันแล้วนะคะ หรือว่ากองที่ 4 ใครที่เลือก Bloom เรามาดูกันนะคะว่าเขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ เขายังแคร์เราอยู่ไหมมาดูกันนะคะ Indie โทษทีค่ะ Bright Nap Home No Warrior ถามว่าคนคนนี้เขายังแคร์เราอยู่ไหม คิดว่าคนคนนี้น่าจะเป็นแบบคนที่แบบค่อนข้างรักตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ รักตัวเองค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีอีโก้ด้วยก็ได้ คิดว่าเขาน่าจะ move on ไปแล้วนะคะ คนคนนี้น่าจะ move on ไปแล้ว ก็อาจจะไม่ค่อยได้คิดอะไรกับเราแล้วนะคะ อาจจะบอกว่าเป็นคนที่รักอิสระมากๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า คือบอกว่าตอนนี้คือก็แบบไม่ได้มีลักษณะของการนึกถึงเราเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็นการดูดวงแบบ general นะ ไม่ใช่เป็นการดูดวงแบบ personal หรือว่าเป็นการดูดวงส่วนตัว ฉะนั้นดวงที่ออกมาจะเป็นแบบ general อย่าอินมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัว ส่วนถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ที่มุมด้านซ้ายบนได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ดูแล้วอย่าเพิ่งเสียใจหรือว่าเอาไปเหวี่ยงคนที่เราชอบนะ เพราะว่าอันนี้เป็นดูดวงแบบ general นะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้ Fog Romantic Gift Indie Heal Learning โอเคนะคะไพ่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดว่าระหว่างเรานะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักนะคะเขาคิดว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากในเรื่องของความรักต่อให้เขาพยายามให้ใจไปมากเท่าไหร่มันก็เหมือนว่าเขาแบบทำไปเราไม่ได้อะไรอยู่ดีฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาควรกลับมารักตัวเองแล้วก็เก็บเรื่องราวครั้งนี้ไว้เพื่อเป็นบทเรียนสอนใจให้ตัวเองนะคะเขาก็เลยเป็นการตัดสินใจให้เขา move on ไปนะคะก็จะเป็นลักษณะแนวนี้นะคะโอเคต่อไปมาดูว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อนะคะ เขาคิดจะทำอะไรต่อ Give น่าจะให้โอกาสคนใหม่ๆอะ <coughs> powerful นะคะแล้วก็แบบพยายามดึงพลังศักยภาพชีวิตของตัวเองออกมานะคะแล้วก็พยายาม heal ตัวเองพยายามแบบรักตัวเองให้มากกว่านี้นะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะของการที่มองโลกในแง่ดีนะคะมองโลกในแง่ดีไปเรื่อยๆคิดว่าน่าจะเนี่ยหาโอกาสใหม่ๆนะคะมีเรื่องของการหาโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็ใช่นะคะเป็นเรื่องของการที่ทำให้ตัวเองกลับมามั่นใจในตัวเองอีกครั้งแล้วก็เดินหน้า move on เข้าหาโอกาสใหม่ๆนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาคิดนะคะโอเคเรามาดูกันบ้างว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะ เขาอยากบอกอะไรกับเรา Please come back นะคะอาจจะเป็นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรเขาถึงบอกว่า please come back นะคะดูให้เคลียร์ มาดูกัน Please come back หมายถึงอะไร Observe Childish Learning โอเค ออกมา2ใบ Protect Imagine แล้วก็ Sun เขาสังเกตดูแล้วนะคะว่าลู่ทางระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันดูค่อนข้างเป็นไปได้ยาก นะคะมันดูค่อนข้างเป็นไปได้ยากจากที่เขาเรียนรู้ประสบการณ์มาเขาคาดหวังไปเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกว่าทำให้เขาเหมือนเป็นเด็กอะนะคะเหมือนแบบคาดหวังอะไรก็ไม่รู้อะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนเขาฝันลมๆแล้งๆเขาก็เลยคิดว่าเขา move on ดีกว่านะคะแต่ว่าถ้าคุณอยากกลับไปเนี่ยหรือว่าอยากที่บอกว่ามีลักษณะที่บอกว่าให้กลับมาเนี่ยนะคะให้คุณแบบแสดงตัวออกไปแบบชัดเจนนะคะถ้าสมมติว่าต้องการที่จะแบบแสดงออกในลักษณะนี้เพราะว่า มันเป็นลักษณะที่เขา move on ไประดับหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าในใจลึกๆในจิตใต้สำนึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังมีลักษณะของการที่อาจจะนึกถึงอยู่บ้างนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในลักษณะในระดับจิตสำนึกแล้วนะคะน่าจะลงไปอยู่ในระดับที่เป็นจิตใต้สำนึกไปแล้วนะคะหมายถึงว่า ถ้าสมมติว่านึกถึงอ่ะมันก็แบบไม่ใช่เป็นเรื่องของการนึกถึงแล้ว ถ้าสมมติว่าคุณอยากลักษณะที่แบบ please come back เนี่ยเขาอาจจะแบบจิตใต้สำนึกยังอยากอยู่นะคะ แต่ว่าจิตสำนึกคือไม่ได้นึกแล้วอะนะคะ ถ้าในกรณีนี้ถ้าคุณอยากกลับไปนะคะ ให้รีบแสดงตัวนะคะ แล้วก็ลองคุยกันอีกครั้งว่าจะได้ไหมนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึง เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ move on ไปแล้วอะนะคะไหนขอดูนิดนึง Secret Falcon Nap เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะวางแผนที่จะตัดใจแล้วจริงๆอะนะคะ ถ้าสมมติว่ายังไม่อยากแบบไม่อยากห่างหายไปก็ให้รีบด้วยนะคะ แล้วเขาคิดว่าจะตัดใจแบบเงียบๆด้วยนะคะ มีลักษณะของการที่อยากหยุดความสัมพันธ์แล้วจริงๆนะคะ แบบจะ move on แล้วจริงๆเนี่ยวางแผนค่อนข้างแบบมั่นใจแน่นอนว่าอยากหยุดความสัมพันธ์แล้วนะคะ ก็ลองดูนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดการกับอัปเดตที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะคะ สามารถกดกระดิ่งได้ด้วย เพราะมันจะแจ้งเตือนไปที่คุณทันทีที่มีการอัปเดตคลิปใหม่ค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ